อย่าโดนผู้ชายหลอกเข้าใจไหม Hi girl สวัสดีค่ะ Plammybabymom นะคะก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ Happy New Year เนาะปีนี้ 2025 แล้วนะคะเห็นเราแต่งหวานๆสดใสสดใสแบบนี้มีความแบบสาว in love ด้วยทั้งสิ้นจริงๆคือ เพิ่งเดินเทก่อนปีใหม่ ก่อนปีใหม่ในเดือนธันวา แล้วดิฉันเองก็เททุกคนเพื่อเขา ทั้งๆที่ตอนนั้น match ไปเยอะมาก แต่เททุกคนเพื่อเขา แล้วเขาก็มาเทเราอีกรอบหนึ่ง <laughs> โอเค ทุกคนจุดประสงค์ในการทำคลิปนี้นะ มี่อยากจะออกมาเตือนสาวๆอ่ะ คลิปเนี้ยบอกเลยว่าทำให้โดยเฉพาะแบบสาวๆ โดยเฉพาะเลยเนาะ ที่กำลังแบบอุ๊ย in love มีปัญหาเรื่องความรักกำลังมีแฟนหรือกำลังทุกข์กำลังเศร้าอะไรก็ตามแต่อยากให้มาฟังคลิปนี้ เพราะคลิปนี้มี่จะพูดจากสิ่งที่มี่เจอ แล้วก็ด้วยความเป็นห่วงของเราที่เราเจอเอง แล้วก็ไม่ได้อยากให้ใครมาเจอแบบเรานึกออกใช่ไหมโอเค let's begin ค่ะ ข้อแรก ผู้ชายทุกคนไม่ได้เป็นคนดีอย่างที่เราคิด มี่ไม่ได้บอกให้ทุกคนมองโลกในแง่ร้าย แต่ไม่ว่าทุกคนกำลังเดทกับใคร หรือกำลัง in love กับใคร ถ้ายังไม่ได้เป็นแฟนกัน ถ้ายังไม่ได้รู้จักกันดี อย่าคิดว่าเขาเป็นคนดี ถ้าเราเพิ่งคุยกับเขาแค่อาทิตย์สองอาทิตย์ อย่าคิด อุ้ยขอโทษ อย่าคิดว่าเขาจะเป็นคนที่แบบ โอ้ แต่งงานกับเราเลย เป็นแฟนเลย แบบมีลูกเราเป็นคนดีมาก ฉันแบบพร้อมยอมพลีเพื่อผู้ชายคนนี้ Don't even though he look green flag like 100% because นั่นแหละค่ะ ไม่ว่าเขาคนนั้นจะดูแบบ green flag ดูแบบโอ้เป็นคนดีมากแค่ไหนทำกับเราดีมากแค่ไหน หนึ่งนะ ฟังหนึ่งคำพูดไม่สามารถพิสูจน์อะไรได้สองการกระทำก็ไม่สามารถพิสูจน์อะไรได้ สิ่งที่มันจะสามารถพิสูจน์ได้ คือระยะเวลา เขาทำแบบนี้กับเราอะสม่ำเสมอหรือเปล่า หรือทำแค่ love bombing คือ love bombing แม่งเป็นอะไรที่โคตรน่ากลัว ถ้าใครที่เคยเจอมันครั้งแรก คือแบบแม่งเป็นอะไรที่แบบผู้หญิงโคตรน่าสงสารกับการโดน love bombing เพราะทุกคนโดน ผู้หญิงส่วนใหญ่ทุกคนโดน love bombing หมด มี่เลยอยากแบบว่าออกมาพูดกับทุกคนว่าแบบ เออ เราใจเย็นๆนะ คบกับใคร คุยกับใคร ใจเย็นๆ ค่อยๆมอง แบบ take time นิดนึง โอเค เรารู้แล้วว่าคนนี้ก็โอเคนะ ก็ผ่าน แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะแบบเชื่อใจ 100%ได้ ถ้าเขาแบบ เราต้องดูเว้ยมันต้องใช้เวลาจริงๆอะแบบมีว่าอย่างน้อยแบบเดือนนึงอะมันก็อาจน้อยที่สุดเลยนะอย่างน้อยเดือนนึงอะมันก็ยังพอได้เห็นได้รู้อะไรบ้างเพราะว่าอย่างมี่เองอะค่ะเจอ love bombing มาก็ประมาณเดือนนึงเนี่ยแหละแบบหลังจากนั้นเดือนนึงเขาก็ พลิกเลยเป็นคนละคนนะคะแล้วก็รักครั้งแรกเนี่ยแหละ love bombing แล้วคือเหมือนตอนนั้นนะมี่ไม่เคยมีใครไม่เคยมีความรักไม่เคยมีใครมาทำดีด้วยช่วงนั้นประมาณม.5 แล้วเขาก็เข้ามาแบบคุยกับเราเป็นคนแรกพาเราไปเที่ยวขับรถมารับเราหน้าโรงเรียนพาเราไปกินไอติมอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนมันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยเราคิดว่ามันดีมากเราคิดว่าเขาจะเป็นตัวเลือกสุดท้ายของเราแต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่ คือตอนนั้นมี่จำได้ว่ามี่เสียใจมากแล้วก็เละเทะมากแบบ มี่ใช้เวลา move on เป็นปีนะคะ เรารู้ว่าจุดนั้นมันทุกข์ทรมานแค่ไหนมันสูญเสียพลังงานสูญเสียตัวเองงานพังเพื่อนพังสังคมพัง เพราะผู้ชายคนเดียว เลยอยากออกมาเตือนนะคะว่าแบบ เผื่อใจไว้บ้างแล้วก็ ถ้าเขาไม่ได้เป็นแฟนกับเราอันนี้มี่ไปฟังมาจากช่อง The Research หรือใครเนี่ยแหละนะคะเขาพูดว่าถ้าเรายังไม่ได้เป็นแฟนกับเขาอย่าทำตัวเหมือนเป็นแฟนกันอย่างเช่น การที่เราเป็นคนคุยกันแล้วเราคุยหลายคนอะ มี่ว่ามันก็ไม่ได้ผิดอะคือแบบ เราไม่ได้เป็นอะไรกันนึกออกปะ การที่เราจะคุยหลายคน คือบางคนไม่ต้องมีดราม่ากับเรื่องนี้แน่เลยแต่มี่เคยเจอมากับตัวเองเว้ยล่าสุดเลยคือ มี่เททุกคนเพื่อไปหาเขาทั้งที่คนที่มี่เทอะ แม่งดีกว่าเยอะมากเฮ้ยขอโทษขอโทษขอโทษคือมันอาจจะไม่ได้ดีกว่าเยอะมากแต่หมายถึงแบบ คืออย่างน้อยเราก็มีช้อยส์ให้เลือกนึกออกปะแต่แบบพอมาเจอเขาคนเนี้ย แล้ว มี่คิดว่าเฮ้ยเขาคนนี้นี่แหละคือใช่แล้วทั้งที่แบบ มันเหมือนเป็นการปิดโอกาสตัวเองในการที่จะไปทำความรู้จักอีก10คนที่แบบรอเราอยู่นึกออกปะถ้าเราไม่ใช่แฟนเขาเขาไม่ใช่แฟนเราเขามีสิทธิ์อะไรมาปิดโอกาสในการที่เราจะคุยกับคนอื่นในเมื่อเราไม่ได้เป็นอะไรกัน สถานะยูไม่ชัดเจนแล้วทำไมอ่ะทำไมยูถึงแบบคุยคนเดียวงง อย่าทำตัวเหมือนไม่มีตัวเลือกนะคะแล้วก็อย่าเชื่อใจผู้ชายมากเกินไปอย่าเชื่อเด็ดขาดเลย แล้วก็พูดต่ออย่าทำตัวเหมือนไม่มีตัวเลือกทุกคนอาจจะคิดว่าคนที่เข้ามาล่าสุดโอ้โหดีมากดูแล take care ใส่ใจผูกเชือกรองเท้าให้หาข้าวให้กินถามว่าเธอเป็นอย่างงู้นอย่างนี้เป็นห่วง คิดหรอว่าคนอื่นจะทำแบบนี้ไม่ได้ คิดหรอว่าเขาเป็นคนเดียวที่จะทำแบบนี้กับเราได้ The world is huge. You will see many guys that you know ทุกคนยังต้องเจอคนอีกเยอะ มันยังมีคนอีกเยอะอีกมากมายที่พร้อมจะทำแบบนี้ให้กับเรา ถ้าคนนี้ไม่ทำก็ปล่อยมันไป ก็คนใหม่ที่จะเข้ามาในชีวิตเราเขาพร้อมที่จะทำ อย่าหลงกลนะคะ อย่าเด็ดขาด คือ enjoy time with them ได้นะ แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันก็ต้องเผื่อใจบ้างอะพอเคสล่าสุดเนี่ยเราเผื่อใจไว้ มันเลยทำให้ตอนที่เราออกมาเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เสียใจอะไรมาก เพราะว่าการกระทำของเขามันชัดเจนอยู่แล้ว แล้วก็เป็นผู้หญิงอย่าทำตัวโง่ เอาใหม่ ทำตัวโง่ได้ แต่หนูต้องเป็นคนที่ฉลาด act like you dumb but actually you have to be ฉลาด you have to be smart แล้วก็ทำตามทันคนน่ะ ถ้าหนูไม่รู้ว่า ถ้าหนูแบบอุ๊ยสับสนไม่รู้ว่าผู้ชายคิดอะไรยังไงกับหนู เชื่อเซนส์ตัวเองค่ะลูก เชื่อเซนส์ตัวเองนะคะ คือบอกเลยว่าเซนส์ผู้หญิงถูกต้องแล้วก็แรงเสมอนะคะ หรือไม่ก็ลองเอาไปปรึกษาเพื่อนก็ได้ อย่างมี่ปรึกษาหลายคนมากเลยนะ เพื่อนผู้หญิงเพื่อนผู้ชาย เพื่อนผู้ชายแม่งจะเป็น feel แบบ คือด้วยความที่เรามีเพื่อนเป็น green flag เยอะ เพื่อนก็จะ green flag เยอะ เพื่อนผู้ชายก็จะ feel แบบเออปัมมี่ลองใจเย็นๆนะ ปัมมี่ค่อยๆดูเขาก่อนอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนเราจะเป็นแบบนี้ถ้าเป็นผู้ชาย แต่ว่าเพื่อนผู้หญิงเรามันจะเป็น feel แบบ กูว่ามันมีคนอื่น เชื่อใน sense ตัวเอง อะไรอย่างเงี้ย คือพอเราเอาไปเล่าให้เพื่อนฟังแล้ว เพื่อนฟังนะทุกคน คือเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่มันยากทำได้ยากมากสำหรับมี่คือการที่เราเชื่อในสิ่งที่เพื่อนพูด แล้วทุกคนก็ยากเหมือนกันนะมี่เชื่อนะ ทุกครั้งเวลาที่เพื่อนบอกว่าคนนี้ไม่ คือไม่โอเคปะ มันคือแบบเพื่อนเราพูดถูกเสมอ เออ คือเพื่อนเขาเป็นคนที่มองจากมุมข้างนอก เพราะฉะนั้นเขาจะเห็นว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนยังไง เขาจะมองผู้ชายคนนี้แบบ reality เราอาจจะมองว่าผู้ชายคนนี้ like เหมือน เรียกว่าเราอาจจะมองว่าผู้ชายคนนี้เหมือนฮวังอินจุนสเปคของเรา แต่เพื่อนของเราอาจจะมองว่าผู้ชายคนนี้เป็นตัวตลก เข้าใจปะคือเพื่อนมันมองจากมุมคนนอกมันจะรู้ว่าอีคนนี้นิสัยเป็นยังไงมันจะมองออก เชื่อเพื่อนเชื่อพี่เชื่อน้องนะคะทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้ความจริง เราไม่ต้องไปถามความจริงจากเขา ไม่ต้องไปขอร้องว่า เธอมีอะไรจะพูดไหม เธอมีอะไรจะสารภาพไหม คิดจริงๆหรอคะว่าเขาจะบอกความจริงกับเรา เราไม่มีทางได้คำตอบที่เป็นความจริงเว้ย คือนึกออกปะผู้ชายมันก็แถได้เรื่อยๆอะเพราะฉะนั้นอะเชื่อในสิ่งที่ตาเราเห็นเชื่อในสิ่งที่ เราเห็นอะทุกคนนึกออกปะตอนแรกมี่ก็ รู้สึกว่ามี่ก็เชื่อเขานะแต่แบบมึงยอดฟอนเพิ่มขึ้นแบบ10-20คน ในระยะเวลาไม่นาน มึง20คนน่ะ <sighs> โอเค เรื่องที่สอง ไม่พูดแล้วกันมันแบบว่าชัดเจนเกินไปอะไรอย่างงี้แล้วก็ต่อมาถ้าเราโดนหลอกแล้วเราก็แบบเสียใจไปแล้วอกหักไปแล้วรักคนนี้ไปแล้ว ร้องไห้ได้เสียใจได้นะ แต่มี่ให้ limit เต็มที่เลยนะ1เดือน ไม่ต้องทำอะไรเลยร้องไห้อย่างเดียว1เดือน เสียใจไปเลย1เดือน แต่แค่1เดือนนะ จริงๆอย่าให้มันนานมากกว่านั้นเลยมี่เคยเป็นปีแล้วแบบมันทรมานมากมันทำให้เรารู้สึกว่าเราสูญเสียเวลาชีวิตไปเยอะมาก หรือถ้าแบบเป็นหญิงแกร่งหน่อยนิดนึงอะไรเงี้ยอาทิตย์เดียวพออย่างของมี่ใช่ไหมมี่ก็ allow ให้ตัวเองแบบร้องไห้ได้1อาทิตย์ซึ่ง มันไม่ร้องอะ <laughs> ซึ่งมันไม่ได้ร้องมันไม่ได้เสียใจขนาดนั้นสำหรับมี่แต่มันเป็นความเสียดาย มากกว่าก็สิ่งหนึ่งที่ทำให้มี่แบบคิดได้ตลอดเลยก็คือ ทุกคนในขณะที่เรากำลังร้องไห้เสียใจโอดครวญอ้อนวอนเสียดายทุกความรู้สึกแย่ที่เรามีอยู่อะ มี่ถามหน่อยว่า อีเนี่ย อีผู้ชายคนเนี้ย รับรู้ไหมว่าเรากำลังร้องไห้ รับรู้ไหมว่าเรากำลังเสียใจรับรู้ไหมว่าทำเราเจ็บช้ำแค่ไหน โอ้ยมี่จะบอกอะไรให้นะป่านนี้มีผู้หญิงคนอื่นไปแล้ว ป่านนี้เขาไปบอกฝันดีคนอื่นไปแล้วป่านนี้เขาไปทำคือป่านเนี้ยเขาไปทำในสิ่งที่เคยทำกับเราอะกับคนอื่นไปแล้ว เขาเคย จับมือเราป่านเนี้ยแม่งไปจับมือผู้หญิงคนอื่นเขาเคยบอกฝันดีเราป่านนี้แม่งไปบอกฝันดีผู้หญิงคนอื่นไปแล้วนึกออกปะ They don't even care about us. The man don't even care anything. แล้วคือมี่แค่รู้สึกว่าไม่อยากให้ผู้หญิงทุกคนอะเสียเวลาในการพัฒนาตัวเองเสียเวลาในการที่จะต้องมาแบบ นึกออกปะคนที่เขาไม่ได้ชอบเราอะ เขานึกจะเทเขาก็เท เขานึกจะไปเขาก็ไปเขาไม่ต้องมีคำอธิบายอะไรทั้งนั้นเพราะว่าเขาไม่ได้ชอบเรา เข้าใจปะเขาไม่ได้ชอบเราไงเขาไม่ได้มาสนใจ take care ใส่ใจอะไรหรอกทุกคนเคยมีคนมาจีบแล้วแบบเราไม่ชอบคนนี้ปะล่ะ พอไม่มีคนมาจีบแล้วมี่รู้สึกว่ามี่ไม่ได้ชอบคนนี้ไม่ได้คิดกับคนเนี้ย การที่เราจะทิ้งเขาแม่งเป็นเรื่องที่ง่ายมากเพราะว่าเราไม่ได้สนใจความรู้สึกไม่ได้แคร์เขาไม่ได้ชอบเขาอะ อาจจะมีความรู้สึกสงสารบ้างเล็กน้อยๆที่เขาเป็นคนดีแต่ว่าเราแค่รู้สึกว่าเราเข้ากับเขาไม่ได้จริงๆแต่สุดท้ายเขาก็ไม่ได้มาสนใจใยดีอะไรเราขนาดนั้นนึกออกปะ เพราะฉะนั้นแล้วอะเสียใจได้ แต่ก็อย่านานเพราะว่าตอนที่เราเสียใจอะ แม่งมีคนอื่นไปแล้วไม่รู้ตั้งกี่คน แล้วมี่ก็ไม่ได้บอกว่าการที่เขามีคนอื่นแล้วเราต้องมีคนอื่นด้วยการที่เขานอกใจเราแล้วความรักครั้งต่อไปเราต้องนอกใจ แฟนของเราในอนาคต อย่า คือมี่เคยเป็นอย่างนี้เว้ยอะกับคนล่าสุดเลยมี่เคยรู้สึกว่า เฮ้ยยอดฟอนแม่งขึ้นไวจังวะเพราะฉะนั้นกูต้องรีบปัด Tinder เพื่อให้ยอดฟอนกูขึ้นไว แล้วทีเนี้ยเหมือนพอมี่ก็โทรคุยกับเพื่อนเพื่อนก็บอกว่า มึงกูว่านะไปไปมามากูรู้สึกว่ากูแค่อยากใช้ชีวิตให้มีความสุข ก็พอแล้วแบบไม่ต้องไปยุ่งกับใครไม่ต้องไปเปรียบเทียบไม่ต้องไปนึกถึงไม่ต้องไปแก้แค้น มันเลยทำให้มี่รู้สึกว่าก็จริงวะกูใช้ชีวิตของกูอย่างมีความสุข ไม่จำเป็นจะต้องไปแก้แค้นไม่จำเป็นที่จะต้องไปแบบ เหมือนมึงอะนึกออกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องทำนิสัยเหมือนมึงกับคนอื่นเราไม่ชอบที่เขาทำนิสัยแบบนั้นกับเราเราก็อย่าไปทำกับใคร นะคะ อันนี้มี่ก็บอกตัวเองด้วยเพราะว่าก็เคยเกือบที่จะแบบเป็นแบบนั้นอยู่ก็คือ เก็บไว้หลายๆคนแต่ว่าไม่ได้จริงจังกับใครมันแบบเก็บไว้เฉยๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง อย่าทำแบบนี้กับคนอื่นเลยนะคะ ถ้าเราไม่ชอบเราก็อย่าไปทำกับคนอื่นสุดท้ายแล้วนะคะไม่ว่าคุณจะกำลังมีความรักครั้งใหม่หรือมีแฟนแล้วหรืออกหักอะไรก็ตามแต่นะคะไม่ว่าสิ่งที่มันสำคัญมากที่สุดเลยคือเราจะต้องรักตัวเองให้มากๆเอาตัวเองมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะ พอเราเห็นความสำคัญของตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเองอะค่ะเราจะไม่ยอมให้ใครมา ข้ามเส้นของเราเราจะไม่อนุญาตให้ใครมาทำร้ายจิตใจของเรา นะคะ ก็ รักคนอื่นได้เต็มที่ได้แต่คนที่ควรที่จะเต็มที่ที่สุดแล้วก็ให้ความสำคัญมากที่สุดก็คือตัวเราเองนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนอย่าลืมดูแลตัวเองให้ความสำคัญกับตัวเองอยากทำอะไรคือมันไม่จำเป็นที่ว่าเราจะต้องทำกับแฟนตลอดไปเราอยู่คนเดียวเราก็ทำเองคนเดียวได้นึกออกปะเราอยากไปกินข้าวก็กินคนเดียวได้เราอยากไปเดทเดทกับตัวเองแม่งเลยค่ะ <laughs> รักตัวเองให้เยอะๆนะคะแล้วจะมีความรักที่ดีอะไรก็ตามแต่ที่มันจบไปแสดงว่ามันอาจจะไม่ได้เหมาะสมกับเราหรือเราอาจจะไม่ได้ deserve สิ่งนั้นเพราะว่าเรา better than that นะคะแล้วอะไรที่กำลังจะเข้ามาใหม่ มันจะดีกว่าเสมอ ทุกคนสูญเสียอะไรไป ทุกคนจะได้สิ่งที่มันดีกว่ากลับคืนมาจำคำมี่ไว้เลยนะ คือตั้งแต่มี่เล่น Tinder นะทุกคน คนแรกจนถึงคนปัจจุบันเนี่ยมี่บอกเลยว่ามันไล่ระดับมากๆแบบดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ จนความรักครั้งล่าสุดของมี่จบไปแล้วมี่ก็รู้สึกว่าเออขอบคุณแล้วก็ดีใจมีความสุข happy มากๆเลยนะที่มาสร้างแบบ good memory ด้วยกัน แล้วก็หลังจากนั้นก็อดคิดไม่ได้เหมือนกันว่าคนถัดไปที่จะเข้ามาใน relationship ของเราจะดีมากแค่ไหนนะคะ ก็ รักตัวเองกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ ดูแลตัวเองกันดีๆนะคะทุกคนอย่าโดนผู้ชายหลอกเข้าใจไหม บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ